สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็นำไปปรับใช้นำไปวางแผนให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็รบกวนช่วยกดติดตามให้สมายด้วยนะคะ เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะโอเคค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็ค ลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าในเดือนตุลาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวกุมนะคะมีดาวประจำตัวดาวเจ้าเรือนคือดาวพระราหู และเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้เลยนะคะดาวพระราหูได้ทำการโยกย้ายนะคะ และได้ย้ายเข้ามายังภพที่สี่ของชาวลัคนาราศีกุมคืออยู่ในเรือนพันธุนั่นเองค่ะ บางคนนะคะเขาก็อาจจะตกอกตกใจ เพราะว่าบางตำราก็อาจจะบอกว่าดาวพระราหูเวลาไปอยู่ในเรือนใด ก็จะมักทำลายเรือนนั้นนะคะ ซึ่งเรือนพันธุเป็นเรือนที่วัดความมั่นคง วัดความมั่งคั่ง วัดความมีอยู่มีสุขกินดีมีสุขของเจ้าเรือนของเจ้าชะตาอยู่แล้ว แล้วการที่ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้ จะส่งผลเสียหรือเปล่าหลายๆคนกังวลใจ แต่สมัยอยากจะบอกไว้เลยนะคะว่าดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนนี้อยู่ยาวไปหนึ่งปีครึ่ง เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมนี้กันยาตุลาคมนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นช่วงแรกๆอยู่ ส่งผลเสียไหมมันไม่ได้ส่งผลเสียค่ะ ไม่ต้องตกอกตกใจไปดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณ คุณต้องทำความรู้จักกับดาวพระราหูไว้นะ ชาวลัคนาราศีกุมต้องบอกอย่างนี้เลย แล้วการที่ดาวเจ้าเรือนมาอยู่ในเรือนพันธุมันถือว่าดี เพียงแต่ดาวเจ้าเรือนของคุณเป็นดาวพระราหู ก็เลยดูว่าอาจจะตกอกตกใจไปสักนิดหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเข้าไปทำลายไหมไม่ได้เข้าไปทำลาย อาจจะสร้างความวุ่นวายใจให้กับคุณบ้าง ในช่วง สิบแปด เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีครึ่ง ที่ดาวพระราหูมาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ย คุณจะมีธุรกิจมีกิจกรรมมีธุระเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยตกแต่งบ้าน อาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อเจรจากับทางธนาคาร เพื่อที่จะกู้หนี้ยืมสินมาซื้อบ้านมาผ่อนบ้านมาผ่อนรถ อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้อสังหาริมทรัพย์มาครอบครองด้วยซ้ำ เพียงแต่ความวุ่นวายหรือการที่ทำลายของดาวพระราหูเนี่ย จะเป็นในลักษณะของการเป็นหนี้เป็นสิน จะเป็นในลักษณะของการจับจ่ายใช้สอย ตกแต่งบ้าน ตกแต่งออฟฟิศ ซื้อที่ดิน ซื้อคอนโด ซื้อรถ ตกแต่งรถ ซ่อมรถ อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นเกณฑ์ที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของการที่ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนพันธุนะ ต้องบอกเลยนะคะว่าดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือน เพราะฉะนั้นการทำลายหรือความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นเนี่ย สมัยมองว่าจะเป็นในลักษณะของการ เป็นหนี้หรือการข้องเกี่ยวกับการซื้อขายติดต่อเจรจา ใครที่เป็นนายหน้าและเป็นชาวลัคนาราศีกุมก็จะต้องวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ่อยเลยนะคะ ซื้อขายติดต่อหาลูกค้า ซื้อขายที่ดินเป็นนายหน้าเป็นโบรกเกอร์ อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย แต่มันสามารถเป็นช่องทางทำเงินให้คุณด้วย ถ้าใครทำแบบนี้แล้วเป็นอาชีพนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินกับเรื่องเหล่านี้ เพราะว่าดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ได้โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะ ยังถือว่าการเงินมีความมั่นคง แล้วก็ยังยังยังคล่องตัวอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ และอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยอยู่มาหลายเดือนแล้ว ชาวลัคนาราศีกุมไม่น่ากังวลในเรื่องของการเงิน พอเดือนพฤศจิกายนดาวพระพฤหัสก็จะมีการโคจรเดินหน้าเดี๋ยวเราก็มาว่ากันอีกทีนะคะ และตรงนี้นะอยากจะบอกเลยว่านอกจากดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนลาภะทำให้มีโอกาสได้เงินแล้ว ยังมีโอกาสที่จะมีช่องทางในการทำเงินเพิ่มนะคะ จากใครเดิมมีอาชีพอยู่หนึ่งหรือสองอาชีพอาจจะมีคนอื่นมาแนะนำว่าเออมาร่วมลงทุนกับเราไหมหรือลองมาทำแบบนี้ไหมเล็กๆน้อยๆจ็อบเล็กจ็อบน้อยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมลองทำได้ลองทำเลย อย่าเพิ่งปฏิเสธคนที่มาแนะนำนะคะทำไมถึงพูดถึงคนแนะนำเพราะว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาแนะนำดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ โคจรเข้าเรือนการเงินในช่วงวันที่เก้าตุลาคมเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วยนะคะ โคจรเข้าเรือนการเงิน ก็มีโอกาสที่จะได้รับคำแนะนำจากเพื่อนฝูง connection ต่างๆที่คุณมีญาติสนิทมิตรสหายต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะนำงานนำโชคมาให้ นำอาชีพมาให้มีการมาแนะนำมีการมาพูดคุยหรืออาจจะเป็นการติดต่อประสานงานรวมถึงการเดินทางในระยะใกล้ๆที่จะต้องไปเจอ connection ของคุณและทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นมันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะคือการติดต่อประสานงานการพบปะเจอผู้คนนะคะอาชีพที่ทำอยู่อะไรเหล่านี้มันส่งเสริมให้ได้เงินได้ทองและนอกจากนี้นะคะ ชาวนักชาวลัคนาราศีกุมยังมีโอกาสมีโชคมีลาภในช่วงห้วงเวลาใกล้ๆนี้ด้วยเพราะว่าดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศได้โคจรมาเข้าเรือนลาภะค่ะวินาศหมายถึงเสียหายหมายถึงผุพังนะคะแต่ว่ามาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้นั่นก็อาจจะตีความตรงๆได้เลยนะคือของอะไรที่มันเสียหายหรือของอะไรที่มันผุพังอ่ะมันอาจจะนำโชคนำลาภมาให้เป็นทุกขลาภอะไรประมาณอย่างนี้นะคะก็ลองดูเนาะของเสียหายอยู่รอบข้างคุณรถเฉี่ยวรถชนอุบัติเหตุหรือสุขภาพของคนในครอบครัวที่เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเบอร์ห้องพักที่ไปพักอยู่ในโรงพยาบาลเป็นไปได้นะคือไม่อยากจะชี้นำมากเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเออเฮงอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่าการเงินดีอยู่แล้วนะ ก่อนหน้านี้ก็เฮงอยู่แล้วรู้สึกว่าจับจ่ายใช้สอยอะไรคล่องอยู่แล้วก็เลยถ้าเกิดว่าดวงใครดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปมุ่งเน้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมากก็ได้แต่ถ้าของใครรู้สึกว่ายังติดติดขัดขัดอยู่ก็สามารถลองการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เช่นเดียวกันไม่ว่ากันนะคะนอกจากนี้นะคะดาวพระศุกร์และดาวพระพุธเนี่ยในช่วงปลายเดือนได้มีการโคจรมาอยู่ร่วมกันในเรือนมรณะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอยู่แล้วนะคะได้มีการโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและได้เป็นมหาอุดด้วยมาอยู่ในเรือนมรณะนะคะตั้งแต่วันที่สิบตุลาและนอกจากนั้นพอปลายปลายเดือนตุลาวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะมีดาวพระศุกร์มาอยู่ร่วมด้วยนะคะดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนมรณะตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจแต่มันจะส่งผลเสียต่อดวงชะตาไหมกลับไม่ส่งผลเสียค่ะเพราะได้อิทธิพลความเป็นเกษตราธิบดีได้อิทธิพลความเป็นมหาอุดจากดาวพระพุธมาช่วยหนุนนำมาช่วยเสริมพลังให้กับดาวพระศุกร์ทำให้ดาวพระศุกร์ไม่ส่งผลเสียต่อดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมเพราะฉะนั้นถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์และดาวพระพุธเนี่ยเป็นคู่ธาตุกันแม้ว่าดาวพระศุกร์เนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้าที่จะมาเข้าเรือนมรณะเนี่ยได้มาเล็งลัคนาจะส่งผลเสียให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีอุบัติเหตุอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยดาวพระศุกร์มาเล็งลัคนาเนี่ยเป็นพินทุบาทด้วยมีอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะดำเนินกิจการติดต่อเจรจาอะไรอาจจะไม่ราบรื่นแต่พอมาอยู่ร่วมกับดาวพระพุธในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตุลาคมทำให้การค้าการขายการติดต่อการเจรจาสุขภาพ หรือการเดินทางต่างๆ การติดต่อประสานงานต่างๆ มันเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น เพราะได้รับอิทธิพลจากดาวพระพุธอย่างที่สมัยได้บอกกล่าวกันไปเมื่อสักครู่นี้นะฟังแล้วไม่งงนะคะ คือดาวพระศุกร์เองอ่ะเป็นพินทุบาทมาก่อนอยู่แล้ว พอปลายเดือนมาอยู่ร่วมกับดาวพระพุธได้กำลังจากดาวพระพุธส่งมา ก็เลยทำให้ดาวพระศุกร์ไม่ส่งผลเสียต่อดวงชะตานะคะ การเจรจาติดต่อการใช้ชีวิตอะไรที่มันคิดติดติดขัดขัดมันก็จะค่อยๆราบรื่นขึ้นนั่นเองค่ะนะต่อมาเรามาดูในเรื่องความรักกันบ้างนะคะ คร่าวๆสำหรับเรื่องความรัก ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวลัคนาราศีกุมได้มีการโคจรเข้าเรือนมรณะในช่วงต้นเดือน ส่วนปลายเดือนได้มีการโคจรเข้าเรือนสุภะ มรณะรู้แล้วมันต้องมีการขัดแย้งมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้าง พอปลายเดือนเข้าเรือนสุภะ สุภะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองหมายถึงความก้าวหน้า และนอกจากนั้นยังหมายถึงการเดินทางไกล เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่ชาวลัคนาราศีกุมถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันกับคู่รักแล้ว ก็อาจจะมีเกณฑ์แยกกันอยู่สักพักหรือว่าห่างกันสักพักหนึ่งนะคะ ต้องระมัดระวังต้องพยายามประคับประคองให้ดี หรืออาจจะตีความหมายไปอีกแง่มุมหนึ่ง ถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงต้นเดือนแล้ว ช่วงปลายเดือนอาจจะเข้าที่เข้าทาง อาจจะพูดจาอาจจะลงตัวกันมากยิ่งขึ้น อาจจะปรับแนวความคิดหรือแนวทัศนคติให้มันเข้ากันได้มากยิ่งขึ้น ก็เป็นไปได้ อันนี้คร่าวๆสำหรับเรื่องของความรัก แต่ที่สำคัญเลยจะต้องพยายามประคับประคองให้ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม คร่าวๆเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ